สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องร่วมสร้าง คำนี้มีให้เห็นเป็นรูปธรรมจากการออกกำลังกายในหลากหลายวิธี ถ้าฤาษีดัดตน การบริหารร่างกายแบบไทยก็เป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่เป็นประโยชน์ทั้งในด้านการส่งเสริมสุขภาพ การบำบัดรักษาอาการของโรค และการป้องกันโรคแบบง่ายๆด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังเป็นการปรับโครงสร้างความสมดุลของร่างกายที่ถือว่าเป็นการนวดตัวเองวิธีการหนึ่งด้วย ฤาษีหมายถึงนักพรตหรือนักบวชที่อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร ซึ่งเมืองไทยในอดีตน่าจะมีนักบวชประเภทนี้แสวงหาความสงบสันโดษอยู่ตามป่าเขา เมื่อได้บำเพ็ญเพียรสมาธินานๆ อาจมีการเมื่อยขบจึงได้ทดลองขยับเขยื้อนร่างกาย มีการยืดงอและเกร็งตัวดัดตน ทำให้อาการเจ็บป่วยเมื่อยขบหายไปได้ จึงเกิดเป็นท่าดัดต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่า ฤาษีเป็นครูบาอาจารย์ที่คนไทยเคารพนับถือ ย้อนหลังไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงปฏิสังขรณ์วัดโพธาราม หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รวบรวมตำรายาและปั้นท่าฤาษีดัดตนไว้เป็นทาน โดยปั้นด้วยดิน ปิดด้วยทอง ซึ่งชำรุดเสื่อมสลายได้ง่าย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าจึงส่งให้ช่างหล่อรูปฤาษีดัดตน ด้วยสังกะสีผสมดีบุกท่าต่างๆ รวม แปดสิบ ท่า แล้วนำไปตั้งไว้ตามศาลารายโดยมีศิลาจารึกบรรยายสรรพคุณไว้เป็นโคลงสี่สุภาพ มีการบันทึกเป็นภาพวาด และนำคำโคลงลงในสมุดไทย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า ได้เกิดท่าฤาษีดัดตนที่คิดค้นขึ้นใหม่ บางตำราก็พบโคลงใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาจากโคลงที่มีอยู่เดิม จนสืบทอดมาถึงทุกวันนี้ สถาบันการแพทย์แผนไทยได้ประชุมผู้เชี่ยวชาญทั้งแผนไทยและแผนปัจจุบัน คัดเลือกท่าฤาษีดัดตนพื้นฐาน สิบห้า ท่าที่ง่ายต่อการฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุ นักเรียน นักศึกษา ประชาชน ยังใช้ประกอบการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ด้านการแพทย์แผนไทย เพื่อให้ผู้ที่สนใจนำไปใช้เป็นแนวทางในการออกกำลังกายแบบไทย และฝึกปฏิบัติให้มีประโยชน์ได้อย่างถูกวิธีและการบริหารแบบไทยท่าฤาษีดัดตน เป็นการบริหารร่างกายของคนไทยที่มีมาแต่โบราณ ที่เน้นการฝึกลมหายใจ และใช้สมาธิร่วมด้วย จึงเป็นทั้งการบริหารร่างกายและบริหารจิต ซึ่งสามารถช่วยในการบำบัดอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นได้ในระดับหนึ่ง การบริหารร่างกายด้วยท่าฤาษีดัดตน ควรเริ่มด้วยการตรวจสมดุลของโครงสร้างร่างกาย เพื่อตรวจสอบหรือปรับสภาพการเคลื่อนไหวของโครงสร้างร่างกาย ทั้งข้อและเอ็นต่างๆอย่างถูกต้องตามหลักการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อประเมินการเปลี่ยนแปลงก่อนและหลังจากมีการฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง วิธีการตรวจความผิดปกติของร่างกายคือ ยืนตรง เท้าทั้งสองข้างชิดกัน ตามองตรง ถ้าตรวจด้วยตนเองหน้ากระจก ให้เริ่มพิจารณาตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าไปตามลำดับ การตรวจความผิดปกติบริเวณใบหน้า ให้พิจารณาบริเวณใบหน้า ตา ดั้งจมูก และมุมปาก ว่ามีความผิดปกติอย่างไรบ้าง การตรวจความผิดปกติบริเวณไหล่ ให้พิจารณาไหล่ทั้งสองข้าง ข้างใดสูง ข้างใดต่ำ การตรวจความผิดปกติบริเวณหน้าอก ให้พิจารณาหน้าอกทั้งสองข้าง ข้างใดนูน ข้างใดแฟบ การตรวจความผิดปกติบริเวณมือ ให้พิจารณามือทั้งสองข้าง โดยสังเกตสีของมือและอุ้งมือว่าลีบหรือไม่ การตรวจความผิดปกติบริเวณขาและเท้า ให้พิจารณาสีผิวของเท้า นิ้วเท้าสองข้างกางต่างกันหรือไม่ สีของเล็บเท้าและขนบริเวณหัวแม่เท้ามีปริมาณเท่ากันหรือไม่ การตรวจความผิดปกติบริเวณด้านหลังของร่างกาย ให้พิจารณาไรผม ไหล่ และกล้ามเนื้อบ่าทั้งสองข้างเท่ากันหรือไม่ สะบักทั้งสองข้างอยู่ในระดับเดียวกันหรือไม่ เส้นกลางหลังเป็นร่องตรงกระดูกสันหลังอยู่ในแนวดิ่งตรงหรือคด สะโพกสองข้าง ข้างใดสูงหรือต่ำกว่ากัน น่องสองข้างเท่ากันหรือไม่ เมื่อตรวจพิจารณาแล้วพบว่ามีความเสียสมดุลข้างใด ต้องพยายามปรับโครงสร้างร่างกายตนเองขณะดัดตน หรืออาจตรวจสอบที่หน้ากระจกก่อน หากมีข้อติดขัดมาก ควรดัดตนแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องฝืนร่างกาย หากไม่ระมัดระวังหรือทำอย่างไม่ถูกวิธี จะเป็นการซ้ำเติมให้เกิดความผิดปกติของโครงสร้างร่างกายขึ้นได้ การบริหารแบบไทยท่าฤาษีดัดตนพื้นฐาน สิบห้า ท่า ท่าที่หนึ่ง ท่านวดบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้า เจ็ด ท่า ในการบริหารแต่ละท่าให้กำหนดลมหายใจเข้าออกไปด้วย ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิลำตัวตรง ท่าบริหาร หนึ่ง ท่าเสยผม ใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง กดขอบกระบอกตาบนทั้งสองข้างพร้อมๆกัน ค่อยๆกด พร้อมกับเลื่อนนิ้วมือทั้งสามนิ้วเรื่อยขึ้นไปบนศีรษะ ทำต่อเนื่องไปจนถึงท้ายทอยในท่าเสยผม ทำซ้ำสิบครั้ง สอง ท่าทาแป้ง ใช้นิ้วกลางทั้งสองข้าง กดด้านข้างดั้งจมูกพร้อมกัน ค่อยๆกด พร้อมกับเลื่อนนิ้วขึ้นไปจนถึงหน้าผาก โดยให้ปลายนิ้วจดกันที่กลางหน้าผาก จากนั้นลูบมือทั้งสองข้างไปทางหางคิ้ว ผ่านแก้ม ต่อเนื่องไปจนถึงคาง ทำซ้ำสิบครั้ง สาม ท่าเช็ดปาก ใช้ฝ่ามือซ้ายวางทาบบนปาก โดยให้ปลายนิ้วก้อยวางอยู่ที่ปลายติ่งหูข้างขวา ลากมือมาอย่างด้านซ้าย พร้อมกับเม้มริมฝีปาก โดยให้ฝ่ามือกดแนบสนิทขณะทำ สลับเป็นมือขวา ทำซ้ำข้างละสิบครั้ง สี่ ท่าเช็ดคาง ใช้หลังมือซ้ายวางทาบใต้คาง โดยให้ปลายนิ้วอยู่ที่ติ่งหูขวา ลากมือตั้งแต่ติ่งหูขวาไปตามคาง จนถึงใต้หูซ้าย โดยให้หลังมือกดสนิท สลับมือเป็นมือขวา ทำซ้ำข้างละสิบครั้ง ห้า ท่ากดใต้คาง ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดตรงกลางคาง โดยให้ปลายนิ้วหัวแม่มือตั้งฉากกับคาง ก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อต้านกับนิ้วมือ ใช้แรงกดพอสมควร นิ่งสักครู่ นับหนึ่งถึงสิบในใจ เลื่อนจุดให้ทั่วบริเวณใต้คาง โดยเลื่อนทีละนิ้วมือ ทำซ้ำห้าครั้ง หก ท่าถูหน้าหูและหลังหู ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางทั้งสองข้าง คีบหูหลวมๆ โดยให้ฝ่ามือแนบกับแก้ม ถูนิ้วมือขึ้นลงแรงๆ นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำยี่สิบครั้ง เจ็ด ท่าตบท้ายทอย ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างปิดหูไว้ โดยให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างวางอยู่บริเวณท้ายทอย ปลายนิ้วกลางจดกัน กระดกนิ้วมือทั้งสองข้างให้มากที่สุด แล้วตบท้ายทอยพร้อมกันโดยไม่ยกฝ่ามือ ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าที่สอง เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนแก้ลมข้อมือ และแก้ลมในลำลึง เป็นท่าเริ่มต้นเตรียมความพร้อมของร่างกาย และฝึกลมหายใจ ได้ผลทั้งสองทางคือ เป็นการบริหารข้อมือ และเมื่อเพิ่มการขมิบก้น เป็นการบริหารบริเวณฝีเย็บ